สวัสดีทุกคนครับพวกเราลิปตาครับ
หัวใจรักฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะแค่แค่ส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป หากเธอยังไงให้ไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว แล้วเป็นเพราะอะไรเธอนั้นไม่มาใกล้ หรือเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง ล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวั่นไหวเอาแค่นี้ก่อน ได้ไหม หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะแค่แค่ส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป หากเธอยังไงให้ไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจ
เพื่อนผมคนแรกครับสมาชิกวงลิปตาครับผมขอแนะนำรู้จักกับคุณแทน
แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจแอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว ห้ามใจยังไงให้ไหวเมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็โหต้องอันดับแรกต้องขอบคุณใครก่อนเลยครับพี่แทน
Chevrolet สิครับ Chevrolet Trailblazer ครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ 4 แล้ว
เสียงดังเลยนะพี่แทน
ฟังชัดมากครับ Chevrolet Trailblazer
เป็นครั้งที่ 4 แล้วนะครับถ้าเปรียบไปแล้วก็เหมือนเป็นลูกค้าแพลตินัมของเรานะครับ
ครับ
ก็ อยากจะขอบคุณจริงๆนะครับ ครั้งที่แล้วไปจังหวัดอะไรมาครับพี่แทน
เราไปที่แรกเลยครับ เราเล่นที่พารากอนครับ นี่
จำได้ทุกครั้งที่ได้ตังค์นะครับ
ภูเก็ตนี่
โอ้ภูเก็ตนี่ก็สนุกมากเล่นไปนะครับ ข้างๆโอ้
สนุกมากครับ
ทะเล ลม ครั้งที่ 3
อุบลครับขอบคุณมากครับ มีคนพูด
นี่มีคน
มีคน
เกือบผิดไหมเกือบผิดไหม
เกือบผิดเกือบไม่ผิดไม่ผิด ผมจำแม่นครับ Chevrolet Trailblazer
นี่
นะฟังชัดมาก
เพราะผมมีเส้นทางของผมเอง
เพราะผมไม่ต้องพึ่งโชค
ผมก็เลยขับลงนี่ได้แล้วขึ้นมาได้ด้วยนี่
ถูกต้องครับ
แทนนี่ก็เป็นคนที่เรียกว่ามีพื้นที่แบบ เยอะเหมือนกันนะเหมือนพรีเซนเตอร์คนปัจจุบัน
ยังไงครับ
แทนนี่ก็เป็นลูกโคราชเลยโอ้โหตรงเขาใหญ่นี่แทนก็มีที่เยอะอยู่เหมือนกัน ไม่แน่พรีเซนเตอร์ตัวหน้า
ครับ
อาจจะได้ก็ได้นะพี่แทน
ผมไม่ต้องพึ่งโชคครับ
นี่ แต่เห็นเมื่อคืนยังเล่นป๊อกเด้งอยู่เลยนะ ผมว่าคุณยังพึ่งโชคอยู่นะแทน
ผมไม่ต้องพึ่งโชคป๊อกเด้งมันเป็นเรื่องของฝีมือ
แล้วไปพูดทำไมเราว่าเล่น
เขินนะ
นะครับ